โอ้งานหลายแท้เท่าแก งานหลายแท้ สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ มีโอกาสจมครับ ทีมงานเสียทุนเพิ่มพูนทรัพย์ครับ นิดดัมชักไทยแลนด์ เดี๋ยวมาดูความ ความจมของเรานะ ความจม ถอยไม่ดีมีจมครับ วิ่งปากบอครับ ตรงนี้รับซื้อยางครับสกย โซนอำเภอบ้านกรวดครับดูอะ สวนยาง เขากรีดยาง เอามาประมูลครับตรงนี้ เออ รถค่อนข้างจะเยอะครับ แจกตัวครับ อะไร อ๋อนี่กล้วยนะ <laughs> เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ เขาแก่ขับเองครับวันนี้ น่าจะรับจ้าง ตีโรตารี่ด้วยนะ วิ่งสองคันครับ อันนี้รถเท่าแก่เขาเองเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย ถอยดีๆ นี่แหละครับทำงานหน้าฝนค่อนข้างจะ ลำบากครับ ยิ่งเจอดินเปียกๆแบบนี้ด้วย เนี่ยที่เขาแจกตั๋วเขาจะหยอดตรงนี้นะ ปรึ๊ด โอ้น่าจะได้หลายเที่ยวแล้วแหละ วิ่งกันสองคันครับ ก็คือ อ่าระยะกระชั้นชิด <laughs> เขาจะเรียกคันรถมาแค่คันเดียวครับแล้วก็รถทีมงานหนึ่งคันครับ ส่วนคันอื่นๆก็ขอจอดก่อน ให้จอดก่อนครับเพราะว่ามาเยอะ มัน มันไม่คุ้มกัน หรือว่าสถานที่มันคับแคบครับ ก็แล้วแต่เถ้าแก่เขาจะเรียกนะ เขาจะเรียกคันไหน อันนี้เรา ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอา ใครเป็นหลักเป็นเกณฑ์อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือทีมงาน แล้วแต่ทีมงานของเขานะ ถ้าของเราก็น่าจะเอามาหมดแหละแล้วจอดข้างนอกเอาสลับกันวิ่งเอาครับแต่ทีมงานของเขามีประมาณ เจ็ดแปด คันครับ ก็เลยวันนี้ขอมาแค่สองคันกัน ส่วนคันอื่นๆก็จอด เขาน่าจะคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> คันนี้ไปเกาะโบมาเหรอ เสียงอ่ะ มา มาลุยต่อเลยครับ อันนี้ก็สูบเดียวครับมาประมูลยางเหมือนกันเอายางมาประมูลครับ เกษตรกรโซนกันกรดจะเยอะมากครับ กรีดยางพารา ถอยไม่ดีมีจม พอแล้ว ขับเองครับไม่เปลืองเราก็ขับเองเหมือนกันนะ ก็คือไม่ต้องจ้างคนเยอะครับจ้างแค่คนขับ แมคโครก็พอครับ อันไหนช่วยได้ก็ช่วยไป อันนี้เป็น อะไรที่แบบประหยัด เราก็ประหยัดเหมือนกันครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีน้ำมันก็แพงด้วยครับ เติมน้ำมันเสร็จก็ต้องไม่จ้างลูกน้องอีก อันไหนขับไปก่อนได้ก็ขับครับช่วงหน้าฝนนะถ้าหน้างานก็น่าจะน่าจะจ้างแหละเพราะว่าทำไม่ทันแน่นอนครับ งานเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ